รู้สึกเบาไหมลูก ให้หลวงปู่เลือกนะ ระหว่าง ปราณโอสถกับหยิบแล้ววางเนี่ย หลวงปู่ชอบวางมากกว่า เพราะวางแล้วมันจะทำให้เราเบามันสบายมันมีความสุข ไม่มีภาระ แต่ถ้า ปราณโอสถเนี่ยมันเป็นภาระที่จะต้องแบกอะไรก็คือ มัน พลังมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องแบก แม้เราไม่อยากแบกแต่มันก็มีอยู่ มันเป็นสิ่งที่ใส่เข้ามาเป็นสิ่งที่เราสะสมเอาไว้ แต่หยิบระวางเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระบายออกไป พูดง่ายๆคือสำรอกออกไป เนี่ยทำให้มันพ้นไปให้หมดไป ทำให้มันสิ้นไป ดังนั้น มนุษย์ และสัตว์ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติใดมันก็มีแต่ยึดและแบกยึดแล้วก็แบกยึดแล้วก็แบกเป็นภาระมาทุกภพทุกชาติ เขาจึงใช้คำว่า ท่านจึงใช้คำว่าอุปาทาน อุปาทานในชาติอุปาทานในภพอุปาทานในอวิชชาอุปาทานในตัณหา อุปาทานในขันธ์ห้าคือความยึดถือ งั้นถ้าทำสิ่งที่มันกลับกัน ก็คือไม่แบก ถ้าเป็นตุ่มน้ำก็ทุบตุ่มมันทิ้งซะ ถ้าเป็น แค่แหวนเงินทองก็โยนมันทิ้งซะ ไม่ถึงขั้นว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าก็แก้ผ้ามันเดินซะนะไม่ต้องนั้นไอ้นั่นมันบ้าแล้วมันบ้า เนี่ยอย่าถึงขั้นนั้น ถ้าถามหลวงปู่ว่าชอบอันไหนที่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ กับเดินแก้ผ้าเนี่ยนะหลวงปู่ชอบเดินแก้ผ้านะ แค่เป็นความชอบมันเบา มันเบา เดี๋ยวนี้ก็ว่าโอ้โหเดินแก้ผ้าเลยเหรอท่าน เอาก็มันเบาไงพูดถึงอารมณ์ความเบาอารมณ์เป็นอารมณ์ความเบา มันเบาสบายมันไม่ต้องมีภาระอะไรไม่ต้องเป็นกังวลอะไรไม่ต้องมีพันธนาการอะไรจิตใจมันก็โปร่งเบาสบาย งั้นถ้าจะให้เลือกหลวงปู่เลือกที่จะทำ หยิบแล้ววางวางแล้ววางดับแล้วเย็นหยิบแล้ววางวางแล้ววางดับแล้วเย็นอย่างนี้ดีกว่า เลือกที่จะทำแบบนี้ ไม่ชอบเลือกที่จะให้มันมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีศักดาเพราะมีมาเยอะแล้ว <laughs> มันมีมาเยอะแล้ว เอาเป็นว่าให้มันเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใครดูโทรทัศน์ดู ช่องอิสระธรรมไหม ได้ดูไหมเห็นตอนที่หลวงปู่ไปนั่งอยู่ตรงน้ำตกไหม ได้ดูป่ะ ต่อแล้วเนี่ยต่อแล้ว บอกว่าดูแต่บอกไม่เห็นอย่างนี้จะได้ยังไง นั่นแหละสบายที่สุดก่อนที่หลวงปู่จะมาเป็นแกนนำนำทัพเนี่ยหลวงปู่ไปอยู่ในป่านั่นน่ะอยู่ท่ามกลางสายลมแสงแดดป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกไหลจอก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 โอ้จิตใจมันสบาย เนี่ยอยู่ได้10 วัน 10 คืน ก็มีทูต ไปอาราธนา <laughs> บอกท่านอย่ามัวแต่มานั่งเสพสุขอยู่เลยบ้านเมืองกำลังทุรนทุรายเร่าร้อนท่านต้องออกมาช่วยชาติบ้านเมืองกู้ชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่พึ่งของพระราชาผู้ทรงธรรม อ้าว ได้เวลาแล้วเหรอที่เราต้องออกมา รบทัพจับศึกมาเป็นแกนนำก็เลยจำเป็นต้องออก มานำ ทัพพาลูกหลานทำ ภารกรรมหน้าที่ของผู้กตัญญูแผ่นดินและทดแทนบุญคุณแผ่นดินอย่างที่เป็นและเห็นอยู่ อันนี้คือ ถามว่า มันเป็นภาระไหมเป็นหรอกแต่เราต้องวางให้ได้วางให้เป็น นะต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง แต่ถ้าความชอบแล้วหลวงปู่ชอบแบบเนี้ยแต่ไม่งั้นก็คงไม่ชื่อพุทธอิสระ พุทธอิสระต้องมีอิสระถ้าไม่มีอิสระก็ไม่รู้ว่าจะชื่อไปทำไมมียี่ห้อไปทำไมชื่อนี้เขาไม่ได้ให้มาไม่ได้เรียกมาโดยส่งเดชมั่วซีซัวเรียกมาโดยเพราะมีสัญลักษณ์มีเอกลักษณ์ มีที่มาที่ไป นี่คือสิ่งเดี๋ยวบอกพิธีกรให้เตรียมคำถามสอลสที่7ข้อเนี่ยอยู่กับใครอ่ะวันนั้นให้แล้วช่วยถามให้หน่อยเดี๋ยวให้พิธีกรทำหน้าที่ถามแล้วเดี๋ยวจะได้วิสัชนาให้เขารู้หน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงวันนี้มีพวกคณะแกนนำพันธมิตรเก่าเช่นอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์อะไรอ่ะชัยวัฒน์สินสุวงศ์หลายคนน่ะมาประชุมมาพูดคุยกับหลวงปู่มาขอคำปรึกษามาบอกกล่าวสิ่งที่เขาคิดหลวงปู่ก็ฟังเขาทุกคนทุกคนแล้วเราก็เลยสรุปให้เขาฟังว่าสิ่งที่เราคิดและยุทธวิธีของเราคืออะไรเนี่ยแต่ถามว่าบอกตอนนี้ได้ไหมก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกแต่อยากจะบอกลูกหลานว่าเราคงจะใกล้เวลาที่จะเดินทางไปสวดมนต์ถวายพระพรที่ชายทะเลกันแล้ว ไปไหม ไปไหม แค่นี้ไม่พอเลยต้องมากต้องมากเนี่ยต้องมากต้องมากเราใกล้แล้วล่ะจวนเจียนแล้วเนี่ยเป็นความฝันที่เราจะไปถวายพระพรพ่อของเรานะเราจะไปถวายพระพรแม่ของเราพ่อแม่เราพระองค์ทรงทุกข์มามากแล้วเราต้องไปให้กำลังพระราชฤทัยพระองค์ให้ได้เห็นว่าลูกหลานพระองค์เนี่ยทรงได้กตัญญูต่อพระองค์มากแค่ไหนเตรียมตัวไว้ให้พร้อมแล้วกันถ้าได้ยินเสียงนกหวีดปี๊ดเตรียมตัวขึ้นรถทันทีแล้วมารวมที่นี่วันนี้ยังส่งสัญญาณไปยังพี่น้องลูกหลานที่อยู่ทางยุโรปอยู่ทางอเมริกาฮอลันดาอยู่รัสเซียอยู่ในที่ใดๆที่เขามาเยี่ยมเยียนบอกว่าพวกมึงฟังเสียงสัญญาณหลวงปู่แล้วกันถึงเวลาก็เหมาเครื่องบินมาเลยมาลงที่นี่แล้วเราจะไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรพ่อแม่เราเนี่ยให้ท่านได้เห็นว่าเป็นที่ประจักษ์ว่าเราเนี่ยเป็นลูกกตัญญูแล้วสายตาชาวโลกจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของลูกหลานพระองค์ว่ารักพระองค์มากขนาดไหนเทิดทูนเสียสละให้แก่พระองค์มากเพียงใดเนี่ยเราจะไปกันใกล้แล้วลูกใกล้เวลาแล้วแต่ไปก็ต้องมีก็บอกแล้วว่าหลวงปู่ต้องคือมันต้องมีหลักการและเหตุผลชัดเจนอยู่ดีๆไปส่งเดชเดี๋ยวเสียของเปล่าแต่เราไปแล้วก็ต้องเห็นชัดว่าเอาละได้เวลาแล้วที่เราจะต้องไป ไม่ใช่นึกอยากไปก็ไปหลวงปู่จะทำอะไรไม่ใช่เพราะทำตามความอยาก แต่ทำเพราะมันจำเป็นต้องทำ ทำเพราะมีเป้าชัดเจนที่ต้องทำและพึงกระทำนะให้เข้าใจตามนี้ลูก ถามจริงเอาไปไหมเนี่ย จริงอะ รถ500 คันพอไหม รถตุ๊กตุ๊กเหรอ วันนี้ประชุมแกนนำชาวนา พรุ่งนี้จะส่งแกนนำกปปส.ภาค 7+2 ไปดูสำรวจพื้นที่ที่จะสร้างโรงสีชุมชน แล้วก็เชิญนักข่าวนะลูกหลานนักข่าวที่อยู่สำนักใดๆก็ตามเข้าไป เป็นความก้าวหน้าของเวทีแจ้งวัฒนะที่จับต้องลูบคลำได้ เราอยากจะให้พี่น้องชาวนาเขาร่ำรวยรุ่งเรืองวันนี้อาจารย์จากราชภัฏใช่ไหม คณบดีราชภัฏพระนคร มาเยี่ยมแล้วก็มาคุยถึงเรื่องแบบแผนผังที่จะเอามาใช้สร้าง ว่าจะทำแบบไหนอย่างไรหลวงปู่ก็บอกเข้าไปคุยกับเขาไปว่าให้เวลาคุณอาทิตย์หนึ่งไปเขียนผังมา แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้แกนนำเขาไปดูพื้นที่ว่าความเป็นไปได้แล้วก็ดูมวลชนว่าเขาเกาะกลุ่มกันได้ถึง200ครอบครัวจริงไหม แล้วถ้าเขามารายงานว่าจริง เหตุสมเหตุสมผลที่จะลงทุนแล้วคุ้มคำว่าลงทุนคุ้มก็คือเราสร้างให้เขาแล้วมันคุ้ม มันคุ้มที่เขาจะบริหารจัดการจนเป็นดอกเป็นผลให้พวกเขาได้รับประโยชน์กันทั้ง200กว่าครัวเรือนหรือมากกว่า200ครัวเรือนในคลอง14เราก็พร้อมที่จะลงทุนเสียสละวันนี้อาจารย์ถามหลวงปู่คำหนึ่ง ถามแบบตรงไปตรงมายิงตรงเข้าหัวใจว่ามีตังเท่าไหร่ หลวงปู่ก็เลยบอกเข้าไปแบบชนิดหน้าด้านๆว่าไม่มีจ้ะ มีก็เหลือแค่มีอยู่500,000 บาทที่ได้กำไรจาก ขายข้าวมา ก็จะพยายามเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆกะว่าจะสร้างให้ทันปีฤดูกาลเพาะปลูกเก็บเกี่ยวหน้า คุณไม่ต้องกังวลคุณมีหน้าที่ออกแบบมาเดี๋ยวฉัน ขายจีวรขายสบงเดินแก้ผ้าอะไรเรื่อยเปื่อยไปให้มันรู้ไป ทำได้ทำได้พุทธอิสระพูดแล้วทำได้ นุ่งใบตองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะจีวรก็มีคนติดต่อซื้อมาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ซื้อแล้วไปเป็นผัวชาวบ้านไม่เอานะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งตัวแทนไปทั้ง7จังหวัดบวก2ให้ไปสำรวจนะ เอาผู้สื่อข่าวไปทำข่าวให้เห็นว่าเนี่ยเราทำจริงนะเราไม่ได้ทำปลอมๆหรือคุยส่งเดชไป แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสเตือนให้สติแกนนำชาวนา บอกว่า ถามเขาเลยว่าเวลานี้ข้าวชาวนาที่อยู่ในนาเนี่ยมีอยู่กี่เกวียนมีอยู่เยอะไหมที่ยังไม่ได้ขายเขาก็บอกว่า ผมเองผมก็เพิ่งจะเกี่ยวแล้วก็เพิ่งจะขายโรงสีหลวงปู่บอกอ้าวทำไมไปขายโรงสีคุณขายโรงสีได้เท่าไหร่ได้ 7,000 แล้วทำไมไม่มาขายฉันทำไมไม่เอามาที่นี่คุณเป็นแกนนำคุณทำไมไม่ทำต้นแบบให้เขาดูฉันซื้อคุณตั้ง10,000นะทำไมคุณไม่มาขายเขาบอกว่ามันยุ่งยากมันต้องมากรอกมาตากใส่กระสอบแล้วจึงจะขนมาก็คุณขาย 7,000 ฉันซื้อ 10,000 ยังมีส่วนต่างตั้ง 3,000 กรอกเต็มที่เอาไปอบในโรงสีอย่างดีก็ต้นทุนเพิ่มอีก 5,000 ไอ้500 บาทต่อเกวียนมันยังมีเงินส่วนเหลืออีกตั้ง 2,500 ทำไมคุณไม่ทำมันยุ่งยากเราก็เลยบอกเพราะคุณเป็นแกนนำยังพูดแบบนี้แล้วถ้าหากว่าคนที่ก็เป็นชาวนาจะพูดอย่างไร คุณเห็นเรื่องความเคยชินเอาความมักง่ายเอาของง่ายๆเข้าว่าจนสุดท้ายเนี่ยไอ้ลัทธิของนายทักษิณลัทธิชินวัตรมันครอบงำพวกคุณจนกลายเป็นเสียสันดานไปไม่ขวนขวายไม่กระตือรือร้นไม่พยายามทำแล้ววันนี้คุณจะมานำเอาสภาชาวนาและเกษตรกรมาใช้กับสังคมได้ยังไงเพราะแกนนำอย่างพวกคุณยังเอามักง่ายเข้าว่าเอาง่ายๆเข้าว่าอย่างเงี้ยถือโอกาสเทศซะยาวไปเลย ก็เลยบอกว่าไม่ได้คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิด ต้องคิดใหม่ทำใหม่ว่าคุณต้องทำตัวเป็นแกนนำอย่าเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆเอาความมักง่ายเข้าว่าทำอะไรลวกๆให้มันจบไวๆแล้วสุดท้ายก็เตะหมูเข้าปากหมาเงินก็ไปตกอยู่ที่โรงสีผลประโยชน์ก็ไปตกที่พ่อค้าข้าวแล้วคุณจะทำไปทำไมทำแล้วเป็นหนี้ทำแล้วจนทำแล้วโง่จนเจ็บอยู่อย่างเงี้ยทำทำไมแกนนำต้องทำต้นแบบให้ดู ต่อไปนี้ไม่ได้แกนนำทำอย่างนี้ไม่ได้หลวงปู่ก็เตือนเข้าไปเขาก็รับปากเรื่องที่สองก็ถามก็ต่อไปว่า ตอบได้ไหมว่าแกนนำจะช่วยพี่น้องชาวนาที่เขาไม่มีอีก2 อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเปิดเทอมแล้วเนี่ยที่เขามาที่นี่ก็ได้ไปแต่ที่เขาไม่ได้มาที่นี่คุณจะช่วยเขาอย่างไร เขาก็บอกว่าผมยังไม่ได้คิดไม่ได้ไม่คิดไม่ได้คุณระวีคุณต้องคิดละ
ในการต่างๆ อาจ ในเรื่องมัน
เพราะเขาคือ
อัน
พี่น้องของเราต้องหาวิธีช่วยเขา6 เดือนมาแล้วที่เขาไม่ได้เงินจากรัฐบาล
การ เดียว
6 เดือนมาแล้วที่เขาไม่มีรายได้น้ำก็แล้งนะฝนก็แล้ง
อันนี้คือ มัน
นะนาก็ทำไม่ได้ไม่มีเงินจะไปลงทุน
อบช
ไปรับจ้างขายแรงงานจากวันละ 300ก็ลดเหลือวันละ150เพราะเหตุผลว่า
ปัจจุบัน
คนจ้างมันไม่มีแต่คนรับจ้างมันมากสุดท้ายก็เลยกลายเป็น
จากนั้น มันสั่ง อบช อันนี้ที่
แรงงานล้นตลาดเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วถ้าพวกคุณไม่มีทางช่วยเขาแล้วเขาจะทำยังไงหาทางออกหน่อย
นี่หลวงปู่ มา ตอนนี้มานะ คือ
หลวงปู่ก็
ในเรื่อง
โยนคำถามให้เขาเขาก็ยังหาทางออกไม่ได้ก็เลยใช้เวทีนี้ประกาศ
เดี๋ยวผม
ลูกหลานชาวนาท่านใดที่ ยังหาทางออกไม่ได้
มีเรื่องสองเรื่อง
มาที่เวทีนี้แจ้งวัฒนะเดี๋ยวหลวงปู่หาทางออกให้
สองเรื่อง
เดี๋ยวจะหาทางออกให้ว่าจะทำยังไงลูกหลานจะมีเงินที่จะเรียนหนังสือต่อไป
สองเรื่องนี้มันจะ
เดี๋ยวจะหาทางออกให้
ประเด็น
มาที่นี่
ถ้าหาก
เดี๋ยวจะจัดให้ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ายากจนนั้นไม่ใช่อยากจน ถ้าอยากจนก็แช่งให้จนดักดานชนยาวนานจนทั่วชีวิต แต่ถ้ายากจนมาเดี๋ยวกลับไปรวย
จริงแล้ว
เดี๋ยวหาทางออกให้มีกึ๋นมีปัญญา
เป็น
เป็นที่นำพาพี่น้องให้พ้นจากทุกข์ครั้งนี้ได้มานะมาลงชื่อมาไม่เจอหลวงปู่ก็ลงชื่อไว้แล้วรอพบ
ที่นา
นะรอพบ
บอกว่า
แล้วเดี๋ยวจะให้พบ
ที่นา
ทีละคนสองคนหรือรวมกลุ่มกันมาเอาหลักฐานการศึกษาลูกหลานมา เอาคำยืนยันของครูบาอาจารย์เพื่อนบ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านมา
เหมือนกัน
เอารายได้ประจำตัวเอาหนี้สินของตนมา เอามาแฉเอามาเฉลี่ยแล้วมาพูดคุยกันว่าจะแก้อะไรก่อนหลัง เดี๋ยวจัดให้ ทุกปัญหาเวทีแจ้งวัฒนะมีคำตอบ หลวงปู่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเวทีอื่นๆที่เขาเปรกันทีหนึ่ง2 ล้าน5 ล้านมีแต่หัวล้าน ไม่เยอะขนาดนั้นทุนไม่หนาแต่มีปัญญาให้พึ่งพาอาศัย อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงและกังวลอยู่ในใจว่าเขาจะหาคำตอบและทางออกอย่างไร ไปกู้หนี้ยืมสินก็ไม่ได้เพราะเครดิตก็หมดแล้ว ไอ้เครดิตเกษตรกรบัตรเกษตรกรก็ใช้ไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ก็มีข่าวดีทนายมาบอกว่าศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นครั้งแรกก็จะมีการเจรจาระหว่างโจทก์กับจำเลยถ้าจำเลยยินยอมจ่ายตังค์เราก็ถอนฟ้อง หรือจะไม่ถอนฟ้องก็รู้สุดแท้แต่ แต่จำเลยมันจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายทั้งที่มันมีตังค์มันก็ไม่เอาตังค์มันมาจ่ายหรอกมันก็เอาตังค์ของพวกเราเนี่ยมาจ่าย นั้นก็เข้าใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟังว่าศาลจะพิจารณาอย่างไรพรุ่งนี้เขาก็มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องเบื้องต้น ความคืบหน้ามันก็ไปเรื่อยๆมันเป็นของไปของมันเรื่อยๆแล้วก็ กระบวนการที่จะช่วยเหลือพี่น้อง ก็บอกไปแล้วว่าของมีอยู่ในรั้วในเล้าในสวนในไร่ในนาตลาดเปิดไว้ให้เดี๋ยวจะต้องไปสำรวจต้องแต่งกรรมการไปสำรวจไอ้ที่มาขายเนี่ยเป็นพ่อค้าหรือเป็นชาวไร่ชาวนาแต่ถ้าเป็นพ่อค้าถอยห่าง ถอยห่าง ให้ชาวไร่ชาวนามาขายไม่ใช่ตั้งเต็นท์เอาไว้ให้คุณมาเสพเอาประโยชน์สบายแล้วชาวไร่ชาวนาไม่มีโอกาสมาขายถ้าอย่างนั้นไม่ได้หลวงปู่ไม่ค่อยมีเวลาจะออกไปดูแล แต่ก็ไม่ใช่ว่าละเลยไม่ใส่ใจ นะเพราะฉะนั้นก็ส่งเสียงนี้บอกพี่น้องลูกหลานชาวไร่ชาวนาว่าถ้ามีผลผลิตในทุ่งนาในสวนในบ้านของตนตะไคร้ใบมะกรูดกะปิน้ำปลาหอมกระเทียมปลาเค็มปลาร้าปลาจ่อมปลาเจ้ามะม่วงส้มสุกลูกไม้ นะส้มโออะไรทั้งหลายเอามาขายที่นี่ นะเอามาขายที่นี่มาไม่ไหวเพราะว่าเงินมันเยอะต้องใช้ค่ารถก็รวมกลุ่มกันมา เหมารถมารวมกลุ่มกันมา มากินมานอนตั้งแต่วันศุกร์ขายเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็กลับอย่างนี้มันก็ได้ประโยชน์เปิดตลาดไว้ให้ชาวไร่ชาวนามาขายไม่ใช่ให้พ่อค้ามาขายฝากกรรมการกปปส.ช่วยไปเช็คไปสำรวจให้ด้วยก็จะดีมากที่จริงวันนี้เนี่ยหมอเขาจะมาขอฉีดยาแล้วก็ให้น้ำเกลือแต่บอกว่าไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร เพราะวันนี้วันอาทิตย์คนมามากขืนมาฉีดยาให้น้ำเกลือเดี๋ยวก็ต้องมาถอดสายน้ำเกลือละล้าละลังเอาเป็นวันจันทร์แล้วกันผัดหมอเขา นะพรุ่งนี้เขาจะมาฉีดยาให้น้ำเกลือเพราะว่าถามว่าเป็นอะไรไม่ได้เป็นหวัดหรอกแต่ว่าไอ้เชื้อไวรัสที่มัน พอร่างกายมันเริ่มอ่อนแอเชื้อไวรัสที่ติดมามันก็เริ่มแสดงอาการ เนี่ยก็บอกแล้วว่า เดี๋ยวหลวงปู่จัดการเองไม่มีปัญหาแต่ก็ มันก็ปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนอะไรของมันเรื่อยเปื่อยไปก็อาศัยยาสมุนไพรกินประทังไปเรื่อยๆจากวันละครั้งละ5 เม็ดก็6 เม็ด6 เม็ดครั้งละเช้ากับวันเย็นก็เป็น2 ชั่วโมงต่อ1ครั้งก็อยู่ได้สบาย พออยู่ได้ไม่ต้องกังวล นั่นก็ เดี๋ยวต้องฝาก พวกกรรมการกปปส.ให้ไปช่วยแบ่งเบาภาระไปตรวจสอบหน่อยว่า ไอ้ข้าวที่มาขายมาจากโรงสีไหม ไอ้อุปกรณ์ทั้งหลายไอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มาขายเนี่ยมาจากชาวบ้านชาวนาจริงไหม ชาวไร่ชาวนาจริงไหมถ้ามาจากพ่อค้าก็เชิญออกไป นะเราไม่ใช่ว่าปฏิเสธพ่อค้าไม่ใช่ไม่เห็นใจพ่อค้าแต่คุณก็มีช่องทางเยอะอื่นเยอะแยะไปที่จะไประบายสินค้าตอนนี้เราขอใช้พื้นที่ ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆนะฉันรู้ว่าพ่อค้าโดยอาชีพเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมีที่ขายเยอะแยะ นะมีที่ไปได้มากกว่า แต่เวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้คนที่เดือดร้อนกลับไม่ได้มาใช้บริการไอ้คนที่ไม่เดือดร้อนมาแสวงหาประโยชน์มาใช้บริการอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องก็มีแอบแฝงมาเยอะพอสมควรหลวงปู่ก็ไม่ใช่ไม่ทราบ รู้ แต่เราก็ยังไม่อยากจะไป บังคับบัญชาใช้อำนาจบาตรใหญ่เพราะก็คือคนไทยเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ต้องเตือนให้รู้ว่าอะไรควรอะไรเหมาะ อะไรควรอะไรเหมาะเอาพอหอมปากหอมคอแล้วก็พักหลังนี่เขาบอกว่ามีพี่น้องเสื้อแดงมาร่วมอยู่กันในที่ชุมนุมหลายคนกาดเขาก็บอกว่ามันจะมาหาข่าวหาเข่าวหาไข่อะไรของมันก็ช่างเขาจะมาก็ปล่อยเขาเพราะว่าที่นี่เป็นเวทีธรรมเป็นเวทีแห่งประโยชน์เป็นเวทีที่ให้ประโยชน์กับคนทุกสีทุกกลุ่ม เราสู้เพื่อชัยชนะของประชาชนคนในชาติทุกคน